ครับผมก็มาสวัสดีตอนดึกๆนะครับผม ว่าจะไม่ทำคลิปนะเพราะทำไปแล้วเนาะว่า เกี่ยวข้าววันนี้ครับผมเกี่ยวข้าวก็ได้ห้าสิบห้ากระสอบนะครับผมก็ มีนา ทั้งหมดก็เท่านั้นแหละนะ <laughs> ได้ห้าสอบ วันนี้พี่ชมอยู่คู่หนึ่งว่าจะเอาไว้ให้ดูนะเผื่อท่านไหนชอบ อันนี้รากแบบนี้นะ เป็นรากเก่าๆโบราณโบราณนะแบบนี้นะใหญ่นะไม่ใช่เล็กนะใหญ่โตๆนะ อันนี้นะเสียบสองกิ่งนะกิ่งเนี่ยไม่ติดเนาะตัดตัดทิ้งไปแล้ว อันนี้รอกิ่งเหลือกิ่งตอเดิมงอกมาแล้วรอรอโตแล้วก็เสียบไปแล้วกัน อันนี้สีอะไรไม่รู้ อันนี้ไม่รู้แน่ๆเลย โอ้อันนี้น่าจะเป็นสโนไวท์ไหมหรือก็ไม่แน่ใจนะดูใบแล้ว แต่อันนี้กิ่งประมาณนี้นะไม่ได้โตมากนะกิ่งประมาณนี้ อันนี้คือกิ่งของมังกรนะ อันนี้คือมังกรทอง มังกรทองเป็นแบบนี้นะ อันนี้คือไม้ไม่สมบูรณ์ก็ยังสีไม่ขึ้นไม่สวยเท่าไหร่นะเผื่อท่านไหนชอบนะ เผื่อเผื่อเอาเผื่อเผื่อชอบนะ อันนี้ต่อเจ้าแบบนี้แหละ โอ้โห ว่าน้ำมันลดทำไมเนี่ย น้ำมาจากไหนเนี่ย แบบนี้นะ แล้วก็ตัวนี้นะอ้วนมากอ้วนตันๆเลย อันนี้กิ่งตัวเดียวไว้ให้ทำอันนี้จะเป็นคาร์เนชั่น อันนี้สวยมากนะคาร์เนชั่นดอกนี้นี่เห็นไหม สวยมากนะ อันนี้หนาหนาเลยนะหนาเตะแล้วก็ดูสีสันสีชมพูด้วย ประมาณนี้นะกิ่งประมาณนี้นะประมาณนี้ เพราะว่าโดนตัดไปเยอะ <laughs> เหลือกิ่งเยอะอยู่เนาะเลี้ยงก็สวยเองนั่นแหละอ้วนมากโตๆคู่นี้นะสองร้อยยี่สิบบาทเผื่อท่านไหนชอบนะ เอาแพงไหมแพงไหม แพงไม่แพงไม่รู้นะว่าไปแล้วสองร้อยยี่สิบบาทนะ <laughs> สองตัวนี้สองร้อยยี่สิบบาทเผื่อท่านไหนชอบโอเคอันนี้ว่าคาร์เนชั่นตัวนี้สวยจังนะสวยจริงๆสวยจนเสียดายแล้วแหละนะ เผื่อชอบนะผมมาเท่านี้อ๋อต้นนี้เหรอ ว่าจะเอาใส่คู่ต้นไหน อีกต้นหนึ่งเอาไว้พรุ่งนี้เช้าเนาะเดี๋ยวหาหาอีกต้นหนึ่งดอกแดงมาใส่ ดอกแดงมาใส่ ตอนนี้เพิ่งมาถึงบ้านครับผมก็ขอบคุณครับผมมาแค่เท่านี้เนาะคุณพ่อขอบคุณคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาด้วยขอบคุณที่ให้กำลังใจครับผมอันนี้ก็สองร้อยเนาะยี่สิบบาทหาท่านไหนยังสนใจเนาะก็ไม้มันกิ่งไม่โตนะอันนี้มังกรทองกิ่งเล็กแล้วก็นี่เล็กด้วย ก็ลากได้นะ <laughs> เผื่อเผื่อชอบแบบนี้เผื่อชอบเผื่อชอบร้อยสองร้อยเนาะ โอเค ประมาณนี้แหละ ไปแค่สองร้อยก็พอเนาะสองร้อยเผื่อท่านไหนชอบสองตัวนี้สองร้อยรวมทุกอย่างแล้วนะก็มาประมาณนี้ต้นโตนะต้นโตไม่ใช่ต้นเล็กก็ขอบคุณมากขอบคุณสวัสดีนะครับผมสวัสดีครับ